สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่ออยากสอบถามลูกค้านิดนึงครับว่าหลังจากที่พีโฮมได้เข้ามาให้บริการตรวจสอบคุณภาพบ้านแล้วเนี่ยลูกค้ามีความมั่นใจในคุณภาพบ้านมากขึ้นไหมครับ
อืมก็มั่นใจนะครับเพราะก็เอาจริงๆก็ไอผมไม่รู้ว่าแบรนด์เนี้ย อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบรนด์ดังเนาะ
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอันนี้ของอะไรครับแบบว่า
อืม
ไม่รู้ว่าบ้านเขาจะดีไหมอะไรเงี้ยอืมพอตรวจแล้วก็ดีขึ้นครับดีขึ้น
ถึงแม้เขาจะเป็นบริษัทจำกัดแต่คุณภาพเขาเนี่ยเทียบชนกับมหาชนได้เลยนะ
อืม
สำหรับผมนะ
ใช่ผมผมอืมผมฟังแล้วก็รู้สึกดีนะรู้สึกว่าเรื่องไม่ผิดอยู่
คุณภาพงานเขาดี ใช่เรื่องไม่ผิดที่นี่เรื่องไม่ผิดดี
อืม ครับ
พีโฮมให้บริการลูกค้าเป็นอย่างไรบ้างมีความประทับใจทีมงานไงบ้างครับ
ดีครับเอ่อพี่ก็อธิบายดี พี่เขาแนะนำดีตรวจดีครับหมายถึงว่า เออผมก็จริงๆก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องอ่าเกี่ยวกับ เกี่ยวกับบ้านเลยหรือว่าเราก็แค่แบบ
ครับ
หรือเราอาจจะไม่ได้เรียนมาทางนี้หรือว่าเออก็คือรู้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
อืม
แต่พอได้มาเจอกันได้รู้ขึ้นเยอะเลยเนาะ
ใช่ครับรู้เยอะ
ได้ข้อมูลไปต่อยอดได้เพียบเลย
<laughs> เพราะบางอย่างเราก็ไม่รู้ไงครับว่าแบบว่าเออดีอ่ะ
อย่างแปลนนี่เราควรต้องได้ เราก็อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเนาะ
ใช่ครับใช่
เรื่องการวัดที่ดินเนี่ยการซื้อบ้านใหม่ต้องวัดที่ดินด้วยเหรอ
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมหรือว่าการผ่อนการรีไฟแนนซ์ retention เนาะได้ไปเยอะเลยในในใน
อืมใช่ครับ
ในองค์รวมของอาคารที่เราจะต้องเจอเขาในอนาคตเนาะรวมถึงการดูแล
อ่า ใช่ครับ อืม
ในระบบของไฟฟ้าเลยเนาะน้องๆน่าจะอธิบายให้แล้ว
ใช่ครับอืม
เพราะเหตุใดลูกค้าถึงเลือกใช้บริการของ พีโฮม ครับ
เอาจริงผมเลื่อน Facebook อยู่นะ
ครับ
เลื่อนอ่าช่วงเป็นช่วงที่พอเราซื้อบ้านเนาะ
อืม
มันก็จะเป็นเหมือนไวรัลที่ต้องหาว่าหา คนมาตรวจบ้าน
อ่าฮะ
ผมก็เลื่อนใน Facebook ไปเรื่อยๆเลื่อนหาหลายเจ้า
ครับ
ก็พอมาเจอของเจ้าพี่เนาะผมแบบ
อืม
ผมไม่รู้ราคาแต่ไม่รู้ราคา ก็คิดว่ามันคงอยู่ในเรทประมาณ หกถึงเจ็ดถึงแปดแล้วแต่เคยได้ยินมาเหมือนกันว่าบางที่ก็เป็นหมื่นก็มี
ครับ อืมใช่
อ่าแล้วของพี่บอกว่ามี ที่สะดุดสะดุดตานะคือแถมไอ
ครับ จีดปลวกวัดที่ดิน
ใช่ครับแล้วก็วัดที่ดิน
ทำแบบสามมิติฟรี
ใช่ครับพอ
โดรนก็ฟรี
ใช่ครับพอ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 แถมเรื่องของครัวเนาะเรื่องเรื่องอะไรอะผมก็
อินฟราเรดฟรีหมด อ๋อครับ
เออรู้สึกเออน่าลองใช้แล้วก็อยู่แถวเห็นว่าอยู่สมุทรปราการ
ใช่ใช่
เออผมก็เลยโอเคเอออยู่ใกล้ๆก็น่าจะดีกว่าเพราะมีอะไรเราจะได้ คุยกันง่ายอะไรเงี้ยครับอืม
ครับ
ครับผม
ราคา เมื่อเทียบกับคุณภาพบริการที่ลูกค้าได้รับลูกค้ารู้สึกว่ามันคุ้มค่าไหมครับ
ผมว่าคุ้มนะเพราะว่า อ่าผมก็ไม่รู้นะเจ้าอื่นเป็นไงอะไรเงี้ยเพราะว่าอันนี้ไม่เหมือนเราซื้อบ้านครั้งแรกเพราะว่าครั้งก่อนเราเป็นของพ่อแม่เนาะ
อืม ครับ
เพราะอันนี้ก็แต่ว่าราคาที่จ่ายไปกับที่พี่แนะนำนู่นนี่นั่นอ่ะ ถามนู่นนี่นั่นผมก็เออโอเคครับอืม ก็เลยรู้สึก ประทับใจประทับใจครับประทับใจกับบริการแล้วก็ราคาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากให้ลูกค้าฝากบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังดูคลิปอยู่เนาะว่าก่อนที่จะตัดสินใจรับบ้าน ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อบ้านหรือว่ามือหนึ่งมือสองเนาะเราควรที่จะตรวจเองหรือว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญที่เขามีความรู้ความสามารถมาตรวจให้ดีกว่าครับ
ครับ อืมผมว่าควรจะ จ้างคนที่มีความรู้ความสามารถมา อ่ามาตรวจดีกว่าเพราะอย่างบางเรื่องอย่างสมมุติที่พี่ไปเช็คห้องน้ำเงี้ย
ครับ
ไอ้น้ำ ที่มันเรียกน้ำเอ่อที่มันแบบมันไหลลงช้าเงี้ย
อืมอืมอืม
ถ้าคนเรามาตรวจผมก็ไม่รู้ผมก็คิดว่ามันก็คงเป็นเรื่องของปกติ เอออย่างตรวจกรล็อกตรวจอะไรเงี้ย อืมบางเรื่องกระเบื้องเงี้ยผม มัน ผมคงไม่ได้มาเคาะทุกแผ่นเนาะเออถ้าเป็นคนที่เขามีความรู้ความสามารถมาตรวจเขาก็จะจะเออรู้ สามารถทำแก้นู่นนั่นได้บอกให้โครงการทำนู่นนั่นได้ถ้าเรามาตรวจเองก็ คงไม่ได้ ครับผมอืม
แล้วก็ทีมตรวจไม่จำเป็นต้องมาตรวจกับผมนะครับตรวจกับใครก็ได้
อืม
ทุกคนก็มีความรู้ความสามารถทางตำราในทางทฤษฎีเดียวกันหมดอยู่แล้วเนาะตัวที่มันจะแตกต่างจริงก็คือการให้บริการนี่แหละที่เราใช้เขาว่าเราเรียกเขามาแล้วเนี่ยครับเราใช้บริการเขาแล้วครับอยากให้ถามเยอะๆ เราจะได้มีข้อมูลมีความรู้กับตัวเองด้วยถ้าเราไม่ถามเราก็จะเสียผลประโยชน์ตรงนั้นเพราะทุกทีมอะครับผมเชื่อมั่นเลยว่าเขาอะยินดีที่ให้บริการเราอยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นลูกค้าเขาอะเนาะแต่ว่าเรา ต่างหากที่ไปเกรงใจเขาเองแล้วเราก็ไม่ได้ความรู้เนาะก็อยากฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆว่า ถ้าคิดจะตรวจบ้านแล้วอะครับสอบถามทีมงานเยอะๆเราไม่รู้อะไรถามเยอะๆเราจะได้มีความรู้ติดตัวไป วันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้ามากนะครับ
นะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ